สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตสต็อกวันศุกร์ครับ จริงๆจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเช้านะ แต่วันนี้ฝนตกนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรานะฮะ จะมาอัปเดตสต็อกกันวันนี้มีรถเข้าใหม่อยู่หลายคัน และมีการตกแต่งรถเพิ่มตามสไตล์ สามร้อย Garage นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ เปิดรับซื้อรถยนต์มือสองครับ ส่งมาหน่อยได้ไหมฮะ ใครอยากขายรถส่งมาหน่อยได้ไหม เรารับซื้อวิ่งซื้อถึงที่นะครับ ขอร้องนะใครอยากขาย หรือวันนี้ใครอยากรับฝากขายรถนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ เรารับฝากขายรถทุกคันนะครับ และใครหลาย ๆ คนที่สนใจรถมือสองจากเราไม่ว่าจะเป็นเอารถฝากขายหรือว่ารถที่เราซื้อเข้า ไม่ต้องกลัวครับ วันนี้เรามีทีมงานตรวจสอบรถ คิว ซี ประจำโชว์รูมเราอยู่แล้วในในขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่ สอง เรามีการตรวจสอบโดยบริษัทกลางครับ ที่ได้รับมาตรฐานจากสถาบันการเงินมากกว่า หก ที่ รวมไปถึงผู้ประกอบการสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ให้ได้รับการยอมรับนะครับ และสามารถที่จะนำใบ certificate หรือการตรวจสุขภาพของรถเนี่ยจากบริษัทกลางเนี่ยไปเพิ่มยอดของมูลค่า ของตัวรถในการจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าได้ด้วย เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าด้วยครับ และลูกค้าสามารถที่จะถ้ามีการตรวจพลาดตรวจผิด สามารถไปเรียกร้องกับบริษัทกลางได้ด้วยนะครับ เป็นมาตรฐานสากลระดับต่างประเทศเลยนะ และประเทศไทยได้รับการสากล ซึ่งคุณสบายใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรถฝากขายหรือรถขายมีการตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำนะครับผิดกฎหมายรวมไปถึงไฟไหม้ด้วยสำหรับใครที่มีความกังวลเนาะกับดราม่าที่ผ่านมานะครับ ก็เราจัดการในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะเราเปิดรับสมัครนะครับเซลล์ประจำโชว์รูมด้วย ใครที่อยากจะทำโชว์รูม อยากจะมาร่วมงานกับเราก็ยินดีต้อนรับ เปิดรับเซลล์ออนไลน์ด้วย ใครอยากจะมาทำก็ติดต่อเรามาได้นะครับอ่ะ ก่อนอื่นครับ รถมินิคูเปอร์ครับเข้าใหม่นะฮะมี สอง คันด้วยกัน วันนี้มินิคูเปอร์กับ เอส แอล เค เข้าใหม่ แล้วก็จะมีรถที่เราไปตกแต่งจนเสร็จแล้วนะครับ กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อีกหลายคันพอสมควรนะครับอ่ะต้องบอกแบบนี้ครับว่ามินิคูเปอร์คันนี้เอาไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลด ห้าหมื่น สิบ เดือน สิบ เอาไป ห้าหมื่น ครับ เอาไป ห้าหมื่น ครับ คันนี้เป็นมินิคูเปอร์ อาร์ ห้าสิบหก นะครับ ปี ศูนย์แปด ชุดแต่ง John Cooper Works มีไฟกระต่ายด้วยนะฮะ คันนี้กระจกมองข้างอะไรพวกนี้เป็นลายหมักฮอตหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ รถเนี่ยเดี๋ยวเรามีการเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย รถสวยเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เก็บงานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเออบงเบาะสวยนะครับ เดี๋ยวเราทำเราทำความสะอาดเดี๋ยวเช็ดงานเรียบร้อยหมด ตอนนี้ฝนตกมาแล้วจะสกปรกนิดหน่อยนะครับ แต่รถ body สวยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแล้วไฟไหม้ด้วยนะฮะ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลด ห้าหมื่น เหลือ สี่ สี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยเลยคันนี้มีชุด John Cooper Works รอบคันนะครับ เป็น อาร์ ห้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนนี้ให้ด้วยโลโก้นะครับ เปลี่ยนโลโก้ให้ใหม่ด้วยนะครับอ่าสวยๆเลยคันนี้ รถสวยมีทรงนะครับคันนี้นะฮะ หลังคาซันรูฟเห็นไหมหลังคาซันรูฟเบาะแดงสวยๆนะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับ คันนี้ปี ศูนย์แปด สี่แสนห้าหมื่นไอ้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับมินิคูเปอร์นะครับ เฮ้ยเดินผ่านไม่ได้เหรอคิง นะฮะ
เดินได้เดินได้
อ่ะอีกคันหนึ่งครับคันนี้มินิ อาร์ ห้าเจ็ด นะครับไม่รวมทะเบียนหกเจ็ดแปดราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทครับคันนี้ชุด John Cooper Works รอบคันหลังคาเปิดประทุนนะฮะคันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าคุณกำลังหารถอยู่นะฮะคันนี้ตอบโจทย์นะครับนะฮะ คันนี้นะฮะบ่งเบาะเป็นสีครีมแล้วหายากมากสเปคพวงมาลัย John Cooper Works นะครับคันนี้มีจอ pivot ด้วย pivot ด้วยแล้วก็คาร์บอนรอบคันดูดิเต็มกราฟเลย คาร์บอนรอบคันคันนี้สวยจัดนะครับล้อ เจ ซี เบรก เจ ซี คันนี้ minor change แล้วนะครับคันนี้ minor change แล้วนะฮะ นะฮะเป็น อาร์ ห้าหก แล้วนะครับเป็น อาร์ ห้าหก นะฮะ เป็น อาร์ ห้าหก นะครับไม่ใช่ อาร์ หก เอาใหม่เอาใหม่ผู้ผิดคันนี้เป็น อาร์ ห้าเจ็ด แล้วนะฮะแล้วก็รถแต่งมาครบจุดหมดเลยนะครับดูหน่อยรถปีอะไรคันนี้นะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถคันนี้เป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับเดี๋ยวเราจะมีการตรวจสอบทั้งหมดนะครับคันนี้ John Cooper Works เป็นรถของรุ่นพี่ผมเองนะฮะสวยๆเลยคันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทผมบอกว่าพี่ทำโปรสิบเดือนสิบเลยเหลือล้านเก้าหมื่น เหลือล้านเก้าหมื่นคิ้วหน้า ยู เอส คิ้วท้าย ยู เอส นะครับไฟท้ายโคมดำนะฮะกันชนหลัง John Cooper Works diffuser John Cooper Works นะครับมือเปิดคาร์บอน Kevlar รถเปิดประทุนนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะสวยๆเลย นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีดำนะฮะไบซีนอนนะฮะสวยๆคันนี้ผมชอบมากจริงๆผมเป็นคนชอบรถมินิคูเปอร์เปิดประทุนนะคันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ผมเคยมีสีขาวนะยังสวยไม่เท่านี้เลยอะ คือ body สภาพพอกันแต่ความมีเสน่ห์อ่ะอันนี้พวกคิ้วลงคิ้วล้อเขามีกิมมิคในการตกแต่งพอสมควรครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นใครอยากได้นะครับจัดด่วนนะครับมา เอส แอล เค ครับ เอส แอล เค คันนี้สีขาวหลังคาแก้ว Magic Sky นะฮะ Magic Sky เรามาดูหลังคากันหลังคาสวยนะฮะไม่ไม่มีริ้วรอยสวยเลยนะจ๊ะสวยจัดครับคันนี้สวยมากนะครับเนี่ยไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแตกนะครับเบาะแดงนะครับ ไมล์เก้าหมื่นหกพันครับนะฮะไมล์เก้าหมื่นหกพันนะครับ รถปีสองพันสิบสองนะครับ นะฮะรถปีสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองนะครับคันนี้รถฝากขายเหมือนกันนะครับเจ้าของเดียวกับมินิเลยฝากเราขายนะครับเอาไปราคาเดียวกันแล้วกันจะเขาจะตั้งหนึ่งหนึ่งเก้าเอาไปล้านเก้าหมื่นบาทนะครับล้านเก้าหมื่นบาทคันนี้สวยมาก body กิฟเลยครับได้ได้หลังคาแก้ว Magic Sky สีขาวนะครับใครที่อยากได้ เอส แอล เค อยู่นะคันนี้ตอบโจทย์นะครับสีขาว เอ เอ็ม จี Package หลังคา Magic Sky ตัวท็อปนะครับสวยๆเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับด่วนเลยนะครับ เอส แอล เค นะครับอ่ะ เบนเทก้า แปดเก้าเก้า ลดเอางี้ดีกว่าผมขาย แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับนะฮะ แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับคันนี้สวยๆเลยนะฮะรถ service maintenance ครบหมดรถเป็น minor change แล้วนะเป็น minor change โฉมปัจจุบันนะครับไม่ใช่แบบรถโฉมเก่านะครับ นะฮะปีสองพัน คันนี้ปีสองพันยี่สิบสอง นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะครับมึงจะลื่นอีกนานไหมเนี่ย นะฮะ S ห้าแปดศูนย์ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ ไอ ดี Bug สามล้านสามแสนสามหมื่นสามพันบาทนะครับ Porsche Cayman S สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะตอนนี้นะครับ จี ที อาร์ หกล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเหลือหกล้านเก้าหมื่นบาทนะครับอันนี้คันหนึ่ง Panamera E Hybrid ครับสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปล้านเก้าเก้าผมลดให้อีกห้าหมื่นสิบเดือนสิบเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทหนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทนะครับเอาไปเลยนะฮะ หกล้านห้า เอส สองพันนะครับ นะฮะ พีรูดสามเก้าเก้า เอฟ ที โอ เจ็ดเก้าเก้าต่อรองได้ เอส แอล เค เจ็ดเก้าเก้า นะครับ จี อาร์ เอ็ม เอ็น ออโต้ตัวใหม่นะ โฉมเดียวกับออโต้ตัวใหม่นะฮะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จี อาร์ เอ็ม เอ็น ผลิตมาน้อยมากเอาไปห้าล้าน สามแสนเก้าหมื่นบาทครับเอาเราไปดูด้านนอกกันดีกว่า นะครับ ด้านนอกกันต่อนะครับนี่เราอยากให้ดูคันนี้ผมภูมิใจคันนี้มากผมแต่งคันนี้มา อยากเก็บไว้ขับเองเลยอะ สวยมากเลยอะอ่านี่ อี หกสิบ Red Thai Royal Alpina รอบคันล้อ Alpina part Alpina สติ๊กเกอร์ Alpina ครับสีแดง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับขออนุญาตไม่ลดสักบาทนะครับคันนี้ผมทำไปอีกแสนกว่าบาทนะครับผมแต่งไปเกียร์ยกแล้วภายในทำแล้วแล้วก็ตกแต่งไปหมดแล้วนะครับจริงๆมันแค่อยากทำตามภาพตัวเองในฝันที่อยากจะมีรถ บี เอ็ม อี หกสิบ สีนี้แต่งแบบนี้นะฮะ นะครับ Alpina รอบคันครับคันนี้สวยๆท่อไอเสียปลายครับ part ครบหมดครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อี หกสิบ สี Red Thai Royal นะครับ ที ที ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไอ แปด จาก หกเก้าเก้า เหลือ ห้าเก้าเก้า นะฮะ ห้าเก้าเก้า N-Box หลุดจองนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป เก้าห้าเก้า ครับ N-Box เก้าห้าเก้า ไม่รวมที่เป็นหกเจ็ดแปด เจ้าของเอาคืนนะครับ นี่ ไดฮัตสุครับ จาก สี่เก้าเก้า เอาไป สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท นะฮะ นะฮะอ่ะ ซี อาร์ วี จากแสนเก้าเก้าไปแสนหกเก้านะครับ นี่ คิ้ว คิ้ว ให้เลือกงี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนสีให้ เปลี่ยนล้อให้เบาะหนังสามเก้าเก้า สามเก้าเก้าแต่ถ้าเอาสภาพนี้เลย เอาสภาพนี้นะไม่ลดแม้แต่บาทเดียวนะเอาก็เอานะสองเก้าเก้า เพิ่มแสนกับลดแสนขายตามสภาพนะครับ อ่ะมีโนอา รถใหม่นะครับล้านแปดเก้าสเต็ปวากอนล้านแปดเก้า เอ็ม ไอ เอส แปดเก้าเก้ามินิ มินินี่ถอดไฟไปขัดไฟหน้าอยู่นะฮะ เจ็ดเก้าเก้าไปหกเก้าเก้านะครับหกเก้าเก้านะครับ แต่ไหนมีอีกไหม แปดเก้าเก้า นะฮะ ไป นี่เรามีล้อนี่อยู่ด้วยนะ ล้ออีกหลายชุดเลยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมารื้อล้อกันดีกว่า พี่หลุดพี่หลุดเอาไปจากแปดเก้าเก้าเอาไปหกห้าเก้า พี่หลุด บี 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 แปดนะครับหกห้าเก้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวผมรีบไปนะครับ นะครับ นี่ โฟก แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทซีรีส์เจ็ดครับ ห้าเก้าเก้าครับเดี๋ยวเราจัดทรงนะอันนี้เดี๋ยวเราไปโหลดลง ขับโคตรดีคันนี้ เดี๋ยวเราไปโหลดลงนะครับ โหลดลงนะครับให้หล่อๆเลยคันนี้ห้าเก้าเก้านะครับ นี่ขายนะคันนี้ขาย เอาผาด ไฮบริดท็อปเกียร์ไฟฟ้าเครื่องเสียง สองแสนหกหมื่น part ล้อจุกจิกแต่งไปประมาณสัก ต้องมีประมาณสักหกแสน นะครับ หกแสน ผมขายดาวเจ็ดแสนบาท เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อผ่อนบทเสร็จแล้วเนี่ยไม่เกินสี่ล้านรถใหม่ตอนนี้ประมาณสามล้านแปดเก้าแต่ไม่มีของแต่งในรถผมเองนะครับรวมดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วผมขายดาวรวมดอกเบี้ยสี่ล้านบาทขายดาวหกขายดาวเจ็ดแสนบาทขายดาวเจ็ดแสน นะครับเจ็ดแสนบาทก็คืออย่างนี้ยอดสี่ล้านเหลือผ่อนเท่าไหร่หักไปเป็นดาว สมมติว่าเหลือผ่อนสามล้านสามก็ขายจ่ายผมเจ็ดแสนถ้าเลือกยอดผ่อนเป็นสามสี่ห้า ก็จ่ายกับผมยอดเอาสามสี่ห้าลบสี่แสนเลยไอ้สี่ล้านเลยนะครับรถส่วนตัวผมเองอยากจะขายนะครับปลดภาระตัวเองนะครับตอนนี้นะฮะขายหมดนะครับก็เอางี้เดี๋ยวเราจะไปสาขาสองกันยังมีรถบางส่วนอยู่ที่นั่นนะครับก็เดี๋ยวเราเจอที่สาขาสองครับ
เดี๋ยวมาไลฟ์ที่สาขาสองนะครับผมมารับหน้าที่ต่อจากคุณแชมป์แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูรถตอนนี้สาขาสองนะจะมีอารมณ์เหมือนรถคลาสสิกหน่อยเบนซ์ที่มีอายุหน่อย แต่เป็นกระแสที่กำลังมาในบ้านเรานะครับอ่ะมาดูคันนู้นก่อนแล้วกัน ที่สาขานู้นอาจจะเห็นไปแล้ว Honda ซี อาร์ วี นะครับ อาจจะเห็นไปแล้วนะครับอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะผมขับมาก็รถขับปกติขับขี่ดีครับ เอาไปเลย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่ล้อใหม่นะครับ ภายในทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ สีทำใหม่หมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทำมาใหม่แล้วนะครับ แพงหน่อยแต่เอาไปขับได้เลยนะครับ สบายๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูดิ แอร์เย็นแค่ไหนเนี่ย ฝ้าขึ้นเนี่ยเห็นปะ แอร์หนาวบอกเลยแอร์หนาวอ่ะ มาคันต่อไป Mercedes-Benz หนึ่งเก้าศูนย์ อี นะครับแสนเก้าเก้าแสนเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าศูนย์ อี สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะถ้าเทียบกับปีรถอะไรรถถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่ะมาคันนี้หน่อย ที่กำลังเป็นกระแสยอดนิยมในบ้านเรานะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะหรือที่เราเรียกกันติดปากถ้าเห็นสีนี้เลยนึกถึงคนเดียวครับสันตินะครับ อ่าเป็นไงสวยคันนี้ล้อบาบัสสีเขียวเดิมจากโรงงานนะแล้วที่สำคัญคันนี้คือสเปคนอกด้วยนะสเปคนอกคืออะไรดูหลังคาสลูปนะครับหลังคาสลูป อันนี้รูปแท้นะไม่ได้เจาะไม่ได้ทำในบ้านเรานะครับ รูปแท้ๆนะครับอ่ะมาดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าเนี่ย ตัวนอกมีใบปัดน้ำฝนหน้านะครับ ที่ไฟนะครับมีใบใบปัดที่ไฟนะไม่รู้ล็อกเปล่า อ่าไม่ล็อก อ่าภายในเป็นเบาะผ้าตัวนอกเบาะผ้าตัวนอกแอร์ออโต้ได้นะครับแอร์ออโต้ได้ตัวนี้นะครับแอร์ออโต้ได้นะครับ สวยครบคันนี้ครบครบนะครับ scuff plate บาบัดด้วยนะครับ ราคาแพงนิดนึงนะครับ สามเก้าเก้า สามเก้าเก้านะครับสามเก้าเก้าจัดทรงลงล้ออะไรเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะถ้าเขียวคันนี้มันเล็กไปเอาเขียวคันใหญ่ไปนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ S Class ของเรานี่นะครับ สีเหมือนสันติเลยแต่ว่ามันไม่ใช่หนึ่งสองสี่อันนี้คือหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ S Class เอาไป เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีแป๊บนึงดูก่อน สองเก้าเก้า สองเก้าเก้านะครับสภาพนี้เอาไปเลยนะครับ อ่ะ ซี แอล เอส นะครับคันนี้เป็นตัวก่อน Minor Change นะสีดำเดิมโรงงานเลยเจ้าของ service มีใบ service ครบๆสวยๆนะครับเอาไป หกเก้าเก้านะราคาไม่ชัวร์น่าจะหกเก้าเก้าน่าจะไม่ผิดนะครับขอโทษด้วยไม่ได้เข้ามาไลฟ์นานนะครับ หกเก้าเก้าอ่ะมาคันต่อไป ซี แอล เค นะครับคันนี้เป็นรถจดประกอบนะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ restore มาใหม่หมดแล้วเรียบร้อยเอ้ยสีขาวเดิมไหมไม่ชัวร์นะโทษทีแต่ว่า restore มาใหม่หมดแล้วเรียบร้อยสีทำแล้วไฟหน้าชุดตรงชุดแต่งเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับภายในภายในทำใหม่หมดนะครับ เอาไปเท่าไหร่ดีสำหรับ ซี แอล เค ซี แอล เค เอาไปสามเก้าเก้าพอสามเก้าเก้าได้เบนซ์สองประตูนะครับเบนซ์สองประตูนะครับเป็นคูเป้นะ สามเก้าเก้าราคาดีมากอ่ะต่อไป บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สาม นะครับใกล้เป็นรถคลาสสิกอีกหนึ่งคันคันนี้เป็นรถจดประกอบนะครับสีดำเดิมโรงงานแบบนี้เลยหลังคาสีแดงนะครับ ล้อเป็นล้อ M แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นตัวโป่งเล็กนะครับเป็นตัวโป่งเล็กนะ อ่าราคาไป เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับอ่ะ คันต่อไปคันนี้เครื่องใหญ่แรงหน่อยนะครับ อี สามสองศูนย์ นะครับ อี สามสองศูนย์ นะครับ สีเทาเดิม เครื่องใหญ่ ภายนงภายในทำมาแล้วนะครับ สวยกิ๊บกิ๊บอย่างนี้เลย ราคาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ราคาค่อนข้างดีนะ เอาไป สองเก้าเก้า พอ สองเก้าเก้า สะพงสภาพขับได้นะครับ สองเก้าเก้า พอนะครับ ล้อเป็นล้อ โอ แซด โฟตูล่าแล้วเรียบร้อยยางใหม่นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับสาขานี้นะ จะมาแบบเร็วๆ เดือดๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปปฏิบัติการยามค่ำคืนกับคุณแชมป์ต่อนะครับ กะดึกอีกแล้ว ไอเซลธงดึกรับจบดึกอีกแล้วนะครับ อ่ะ รายนี้ก็ฝากไว้ด้วย ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะครับ หรือ ไลน์ Official Showroom ของเรา แอท ไซน์ สามศูนย์ underscore garagelife นะครับ ติดตามเราได้หลายแพลตฟอร์มเลย ทุกแพลตฟอร์มที่มีโซเชียลมีเดียเรามีหมดนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ